ไปไปขึ้นขึ้นนะ เอามาว่า สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่ผู้สู่คนนี้ตืมเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะมื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าพวกเราสิย้ายหอออกไอ้ย้ายหอออกว่าซั่นย้ายออกจากหอที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็คือขนเครื่องขนของลงมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วบ่าวดำพอดีมื้อนี้เขากะเช้านะพี่น้องเนาะเลิกเวียกมาแล้วก็นี่ สาวนี้เพิ่น จัดการหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้องเนี่ยอันอยู่ทางหลังนี่คือผลงานของเพิ่นทั้งหมดเนาะ
สบายดี
เครื่องของของว่าเฮาตอนที่แรกก็คิดว่าสิบ่มีแม่นหยังแล้วพี่น้อง แต่ว่าหอมไปหอมมานี่เบ้ย <laughs> บ่แม่นน้อยๆพี่น้องนี่ หลายเติบอยู่เด้เนาะ นับตั้งแต่พี่ฮอดพี่ ว่าสิพากันไปเลาะหาสามล้อมาขนตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิหมดบ่หมดเนาะเดี๋ยวเราไปอ่าหารถสามล้ออยู่แถวนี้ให้เขาเจ้ามาขนให้เบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหรือว่าบ่มีคือกันอ่าเดี๋ยวลองเลาะเบิ่งพี่น้อง ก็โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็คือขนเครื่องขนของขึ้นรถ ไปเตรียมพลอยเบิดละนะ เดินทางไปหอไหมพี่น้องเอ้ย
อ้ายบ่กดเงินก่อนเนาะ
ฮะ
บ่กดเงินก่อนเนาะ โอนโอนจ่ายได้ไหมคะพี่
โอนจ่ายได้ไหมครับ
เอาเงินสดก็แล้วกัน
ฮะ
เอาเงินสดก็แล้วกัน
อืมยัง
ตู้กดอยู่
งั้นงั้นก็ต้องกดก่อนนะครับ
เด็กทอนป่ะ เข้าซอยไหน
อ่า
ซอยนี้วะ
ใช่ครับ
ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่นั่นนะ
ครับผม แวะก่อนครับ ของกรุงเทพนะครับ
กรุงเทพ กรุงเทพมันไม่มีที่แถวนี้
ตรงหน้าโรงเรียนเลยครับ มันจะมีห้องเช่าอยู่ทางด้านขวา
ที่ขายของค่ะ มอเตอร์ไซค์
โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็มาฮอดห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนเข้าคนเครื่องคนของ มาฮอดห้องเบิดแล้วบัดนี้นะพอดีได้ทาง อ่าแม่เพิ่นมาซอยคนเด้เนาะจักสิเอิ้นแนวใดสิเอิ้นแม่หรือว่าเอิ้นป้าดี เนาะได้เพิ่นมาซอยคน เห็นว่าเฮาพอเฮาย้ายเครื่องย้ายของเข้ามาเพิ่นเนาะอ่า เจ้าของหอเนาะนะ อ่ะมาซอยคนเครื่องคนของขึ้นแม่น้องใจดีขนาด มื้อนั้นก็พอเฮามาก็เพิ่นก็อู้อารมณ์ดีดีฮู้ว่าพวกเฮามาแต่ต่างบ้านต่างเมืองซี้แหละนะแฮ่งแบบ อ่า เอ็นดูพวกเฮาเนี่ยคือจั่งมื้อนี้ล่ะก็แบบมาซอยขนเครื่องขนของเช้านี้ดีใจจน
บ่แบบบ่จักอี
น้ำตาย้อยน้ำตายั่งเลยพี่น้อง
บ่จักอีเริ่มต้นอันใดดีนะเดี๋ยวนี้นะ จักอี
ตอนที่แรกคิดว่าเครื่องมันสิบ่หลาย บัดพอมาแท้ๆปื้อหลายเติบ
บ่ใหญ่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้
ขนเครื่องก็จนพอเมื่อยเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็ว่าโธ่
เมียนเครื่องมาเนี่ยนะ
บ่แม่นของง่ายๆพี่น้องย้ายห้องเลย คือสิบ่ย้ายไปไสแล้วแหละบัดนี้นะ ตามเบิ่งนี่นะคือสิบ่ย้ายห้องไปทางใดอีกแล้วพี่น้องเมื่อยนำขนเครื่องว่าเครื่องก็บ่แม่นน้อยๆ ทั้งอะไรทำไมมาล็อกตอกแตกปู้โธ่
น้องภาษาอีเหม็นอีเก็บเครื่องไว้บนไดก้อนดีนะ
อ่า
ไอ้พัดลมคือว่าเป็นจะสั่งเกี่ยว
ฮะ
ดับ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 สั่งเกี่ยว
มอแล้วพัดลมนี่ก็ได้พี่น้องแบบเปิดเกือบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ แบบบ่หยุดบ่เซาเลย
เด็บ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 
เริ่มสั่นละ
อยากโอ้ย
นะวันหนึ่งเราสิไปประกอบอันนี้พี่น้องแล้วก็เอาเครื่องห้อยเครื่องนั่นเนาะตู้เย็นก็ ยังบ่ทันรู้ว่าสิไว้ก็ได้เทื่อ ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คืออ่าจัดการห้องเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ อ่าสามีเพิ่นก็จัดการจัดแจงเครื่องอันนี้ไว้บ่นี่เครื่องอันนี้ไว้บ่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็พร้อมเข้าอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับห้องของพวกเราเนาะอ่าเดี๋ยวบัดนี้ก็คือสิมารีวิวให้กับบรรดาให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าตอนนี้นี่ห้องของพวกเรานี่เป็นแนวใดนะอ่าต่างจากอยู่บนเก่าหันหลายหน่อยส่ำใดเนาะเดี๋ยวสิถ่ายทางในห้องนี่ให้กับบรรดาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
ไปไป
ฟ้าลม ตกใจหมด
มันตกแล้วมัน
นะให้บรรดาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันพี่น้องมื้อแรกที่พวกเขาย้ายมาก็
ไปประตูอีกหกแหละไปอันไหม
คล้ายๆคือ เอ่อ ฟ้าฝนสิตกไว้พี่น้องเนาะ นี่ตอนนี้ก็สาวนี้กำลัง อ่า เนี่ยล้างถ้วยล้างบวงเดียวอ่าอัดประตูประต่างพี่น้องเอ้ย ฝาลมเนาะ โอ้โต อันนี้ก็คือเป็นบริเวณห้องของพวกเราเนาะนี่ห้องของเราก็คือแบบนี้พี่น้องเนาะเป็นอ่าห้องเช่าเนาะ อยู่ในเขตไกลๆบ่อนเฮ็ดเวียกของพวกเรานี่ล่ะห่างกันบ่พอเท่าใดเนาะประมาณ อ่าร้อยสองร้อยเมตรนี่แหละพี่น้องเนาะระยะห่างจากบ่อนพวกเราอยู่หาบ่อนเฮ็ดเวียกก็ได้นะแล้วก็ทางนอกนี่เนี่ยเอ่อเป็นบ่อนที่ว่าไว้สำหรับล้างถ้วยล้างบวงเนาะพี่น้องเนาะก็คือล้างไว้นี่ละตอนนี้ก็สามีเพิ่นก็กำลังอ่าล้างถ้วยนะล้างถ้วย
ล้างถ้วยมาเนี่ย
สักเกิบพี่น้องเอ้ยแสบตานี่ ล้างนะ อ้ายมือหุบตาแล้วแสบตาพี่น้อง
เขาก็ล้างมือ
พอดีตะกี้หิวแล้วก็ กินข้าวแล้วก็
พอแล้วกา
ฟ้าวเนาะเลยบ่ทันได้ล้างมือมาหุบตาก็แสบพี่น้องอ่าทางนอกนี่ก็คือเป็นบ่อนล้างถ้วยล้างบวงพี่น้อง อ่าใส่น้ำใส่ทามันยังก็สิอยู่นี่ล่ะก็บ่ค่อยกว้างปานใดเนาะอ่าประมาณอ่าเมตรนึงตอนนี้ก็ อ่า เนาะล้างถ้วยล้างบวงก็คือล้างอยู่นี่เลย ความจริงอะอยู่ทางในก็มีห้องน้ำให้อยู่เนาะแต่ว่ามันค่อนข้างแคบเพิ่นก็เลยแนะนำให้มาล้างอยู่ทางนอกใส่น้ำใส่ทามันหยังก็คือให้ใส่น้ำอยู่ทางนอกเลยอ่าเนาะ แล้วก็นี่ทางในห้องของพวกเราเนาะ ประตูก็คือเป็นประตูไม้พี่น้องเนาะ เป็นประตูไม้แน่นหนาพอสมควรอยู่เนาะห้องก็คือมีหม่องให้ใส่กระแจ
โอ้ยฝนตกตอนหับเนี่ย
นะ
ฮะ
มีบอนให้ใส่กุญแจอยู่นะพี่น้องเนาะแล้วก็เข้ามาทางใน เพิ่นมีมุ้งลวดให้ ตอนที่แรกบ่ดำก็ อ่าคิดบ่ออกนะมุ้งลวดมุ้งลวดที่เห็นบรรดาพ่อแม่พี่น้องมาคอมเมนต์อยู่ว่ามันคือมันหยังนะพออ่าอยู่ไปอยู่มาได้เห็นก็อ่าโอเค รู้จักแล้วนะมุ้งลวดอ่านี่ มีให้ทุกด้านเด้พี่น้อง อ่านะ ทางด้านนี้ก็มี แล้วก็ ทางด้านนี้ก็มีอ่ะ นี่ นี่ก็มี เอ่อตะกี้นี่มัน อันนั้นกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยกว่านี้อยู่แต่ว่าฝาลม อุ้ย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  อุ้ยทับกล่องปกอ่ะ โอ้บ่ได้ล็อกตัวนี้พี่น้องโอเคล็อกแล้ววันนี้นะนะ นี่ทางนี้ก็มีมุ้งลวดแล้วก็ทางพี่ ทางพี่ก็มีมุ้งลวดคือกันนะพี่น้องเนาะทั้งสามสีด้านนะ แล้วก็ทางนี้ ด้านนี้อ่าติดกับโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเป็นโรงเรียนใหญ่ใหญ่เลยล่ะ นี่ เนาะ เอ่ออันนี้เป็นโรงเรียนแล้วก็อันนี้คือทางระเบียงเนาะ ระเบียงทางด้านหลังนะ มีต้นไม้อยู่นี่นำแล้วก็ต่อไปก็สิเป็นห้องข้างๆเพิ่นเนาะ อ่า ก็ อันนี้ก็คือเป็นบ่อนหลับบ่อนนอนของพวกเราเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้นี่คือยังบ่ทันได้ปูเทื่อก็จักหน่อยเนาะค่ำแลงมันก็สิกางมุ้งแล้วก็ปูบ่อนนอนนี่นอนเนาะบ่อนนอนก็หาก็ไปซื้อมาเมื่อนั้นพี่น้องยังบ่ทันได้แกะเทื่อ เพิ่นบอกว่าเป็นเตียงยางพาราแท้ว่าซั่น <laughs> ราคา หกร้อยห้าสิบบาทเนาะ
เออพอดีแล้ว
ยางพาราแท้เพิ่นว่าซั่นเด้ นะ แต่เครื่องของมีหยังก็จัดแจงเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง
เครื่องก็อันตรายนะ
จัดแจงเรียบร้อยหมดแล้ว นะนี่ ทางนี้ก็คือเป็นอ่า นี่เนาะ เป็น
อ้าวเครื่อง
บอนเอาเครื่องไว้เฮาเครื่องเฮาของแล้วก็อันนี้ก็คือบอนเก็บเมียนเครื่องที่ว่าโดนๆสิได้ใส่เทื่อนึง แล้วก็ทางนี้ เป็นบอนไว้เครื่องคอเครื่องครัวเนาะพี่น้องเนาะนี่ เครื่องคอเครื่องครัวมีถ้วยมีบวงมีหยังกะอ่าไว้นี่เนาะแล้วก็ทางนี้ก็ที่เป็นเครื่องอ่าเป็นรองเท้าเป็นเกิบเมียงของพวกเราก็คือไว้ทางนี้แล้วก็ทางนี้ก็คือเป็นห้องน้ำเนาะห้องน้ำก็คืออยู่ในนี่เลยพี่น้องเนาะสำหรับห้องของพวกเราตอนนี้นะแล้วก็มีอ่า พวกนี้เด้อ อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ว่าเครื่องนุ่งพวกเรานี่แหละก็โดนๆสิได้ใส่เทื่อนึงนะก็เก็บไว้นี่ก่อนแล้วก็มีอ่า อันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านเนาะที่ทางอ่า พระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้เนาะอ่าพวกเราก็ เวลาที่ว่าเจ็บป่วยบ่สบายอ่าเบื้องต้นมีจังซี่ก็อ่าใส่ยาพวกนี้ล่ะเนาะ แล้วก็ ทางที่ ก็คือ เป็นตู้เย็นพี่น้องเนาะ ตู้เย็น จอกน้ำของเราก็คือยังบ่ทันมีบอนอ่า ตั้งก็เลยว่าเอามาไว้นี่ก่อน อ่าเดี๋ยวลองเปิดไฟเบิ่งพี่น้องนี่บ่ นี่หงอยู่เนาะ มีดอกไฟ สองดอกพี่น้องแต่ว่าอันนี้นี่บ่ฮู้ว่าเปิดอยู่ไส โอ้นี่หงแล้ว ฟึบนี่นะ อ่าดอกไฟสองดอก กะ ประมาณนี้เนาะสำหรับห้องของพวกเรากะพออยู่พอนอนได้เนาะพี่น้องเนาะพื้นมันกะ เป็นดินดอกอ่าปูกะโหลให้คักแน่แล้วเนาะ อ่า กะอ่าโอเคอยู่เนาะสำหรับเฮาซ้ำนี่คือแบบเรือๆเลยแหละพี่น้องเนาะ บ่แม่นแบบอ่า อันนั้นธรรมดาเนาะแบบอยู่ได้แบบเรือๆเลยนะพี่น้องซ้ำนี่นะ หน้าต่างตัวนี้ก็เปิดได้นะ ปึ๊บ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 นี่ หับแสงพี่น้องเอ้ย อ่าสิได้เย็นๆเนาะ ความจริงนี่ห้องตัวนี้นี่อ่าบ่ค่อยร้อนเด้พี่น้องบ่ดำว่า ว่ามันสามารถเปิดหั้นเปิดนี่ได้หลายทางนะ นี่ เนาะ อ่า อ่า อุ้ยรู้สึกว่ามืดขึ้นมาแล้ว มาทางใดสิแจ้งล่ะ
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ทางนี้นี่ไคหน่อยนึง นี่งามแล้วพี่น้องทางนี้นะ อ่าที่ท้ายให้เบิ่งตะกี้ก็คือเป็นห้องของพวกเรา มื้อนี้ก็เนาะอ่าย้ายห้องพี่น้องแล้วก็พาบรรดาพี่น้องมารีวิวเบิ่งห้องของพวกเราว่าเป็นแนวใดเนาะก็สำหรับพวกเราแล้วก็ส่ำนี้ก็คืออยู่ได้แบบสบายๆเลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่ เดี๋ยวสิมาให้เบิ่งตัวนี้เนาะอ่าเป็นอ่าค่ามัดจำของพวกเราที่ได้จากหอเก่าเพราะว่าตอนที่ว่าพวกเราสิเข้าไปอยู่ทำอิฐหั้น เอ่อก่อนที่ว่าสิเข้าไปนะเพิ่นให้มัดจำอยู่อ่า สองพันสี่ เนาะ สองพันสี่ ก็ อ่า บวกกับค่าห้องอีกตอนนั้น ประมาณ สองพันสี่ อ่ะ อ่ะทั้งหมดเป็น สี่พันแปดร้อย เนาะก่อนที่ว่าสิเข้าไปอยู่ช่วงทำอิฐนะก็หั้นละ มัดจำ สองพันสี่ร้อย เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พวกเราอยู่ครบตามเงื่อนไขก็คือหกเดือน อ่ะ นะอยู่ครบตามเงื่อนไขหกเดือนที่แรกก็อ่า คิดว่า <laughs> หกเดือนแล้วก็เพิ่นสิส่งเงินคืนพวกเราทั้งหมดน่ะเนาะส่งคืน สองพันสี่ร้อย หั้นแล้วก็เดือนสุดท้ายก็เพิ่นก็น่าจะไล่เอาเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะเออ ก็ประมาณนั้นที่พวกเราคิดนะแต่ว่าอ่าพอฮอดมื้อสิออกมาก็เห็นเพิ่นเฮ็ดโอ้โธ่มีหลายอันหลายแนวเลยพี่น้องทั้งค่าบำรุงรักษาค่าอ่าอะไรทำไมเนาะก็ เสียไปหลายเติบแล้วก็ทั้งหมดรวมๆนะเดือนนี้พี่น้องเนาะค่าหอเก่าของพวกเราที่ต้องได้เสียนะ อ่ามีอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง บาทแล้วก็เงินมัดจำของพวกเราที่ว่าอยู่กับเพิ่น สองพันสี่ร้อย เนาะอ่าไล่ไปไล่มาก็คือ เหลือเงินอยู่หกร้อยกับอีกอ่าสิบแปดบาทเนาะอ่าเงินที่ว่าพวกเราสิได้รับจาก อ่าหอเก่าเป็นส่วนที่ว่าเป็นมัดจำของพวกเราเนาะก็คือเหลืออยู่ส่ำนั้นเนาะ อ่า อ่ากะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ก็คืออ่าย้ายออกมาเป็นเทียบพอยเนาะมาอยู่ห้องใหม่เป็นเทียบพอยก็อู้โธ่ สมควรเนาะพี่น้องเนาะเมื่อยพอสมควรย้ายห้องนี่ที่แรกเอ่อ ว่าอ่าผู้เดียวย้ายว่าซั่น ความคิดเนาะในตอนทำอิฐนะแต่ว่าเอาไปเอามาปื๊ดโธ่ เครื่องหลายแฮงพี่น้องต่างจากตอนที่เราย้ายจากอ่าสมาร์ทมาอ่าหอที่เราอยู่วังก่อนนี่เด้เนาะตอนนี้นี่คือแบบตอนมาทำอิฐน่ะเครื่องของยังบ่ค่อยหลายพี่น้องพอมาอยู่นี่ปึ๊บผ่านไปประมาณหก เจ็ด แปดเดือนเครื่องก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นย้ายมาบัดนี้ป๊ดโธ่ โอ้ เมื่อยขนาดขนาดว่าพวกเราเอามาก่อนหน้านี้แล้วเทื่อละอ่าเล็กเทื่อละหน่อยเด้ฮอดมื้อขนมาแท้ๆยังบ่บักหลายๆนะ เนาะก็ อันนี้น่าจะเป็นอ่าเทื่อสุดท้ายแล้วล่ะที่ว่าสิย้ายหอเนาะคิดว่าจั่งซั้นเด้พี่น้องบ่รู้ว่าสิได้ย้ายอีกบ่อันนี้ก็เป็นเทื่อที่สามแล้วของพวกเราเนาะเทื่อทำอิฐอยู่สมาร์ทเทื่อที่สองอยู่อ่าไกลๆนี่แล้วก็เทื่อที่สามก็ อ่าอยู่นี่นะเป็นอ่าห้องเช่าอยู่บริเวณอ่าแถวนี้ละเนาะ อ่าก็พอได้อยู่ได้นอน ห้องก็ถือว่าโอเคเนาะพอใช้ได้สำหรับพวกเราเพราะว่าส่วนหลายก็คืออาศัยแต่นอนพวกเราก็สิอ่าพู้นละเนาะอยู่หม้องเฮ็ดเวียกพู้นเป็นหลักเช้าก็อยู่พู้นสายก็อยู่พู้นแลงก็อยู่พู้นค่ำมาจึงกลับมานอนซั้นเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้เนาะก็มาอัปเดตสู่บรรดาให้พี่น้องฟังขอบอกขอบใจเนาะนำทางบรรดาให้พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนที่ว่าคอยอ่าให้กำลังอกกำลังใจในการสู่งานของพวกเราเนาะอ่าคอยติดตามคอยคอมเมนต์คอยกดไลค์กดแชร์ให้ก็ต้องขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี